มือขวาใส่เฝือกแบบนี้ออกงานอีเวนต์แรกนะคะสำหรับณเดชน์ คูกิมิยะ หลังประสบอุบัติเหตุจากการออกกำลังกายจนกระดูกกลางฝ่ามือนิ้วชี้ขวาหักค่ะ ก็คือเพิ่งผ่านการผ่าตัดไม่ถึง 2 สัปดาห์ แต่ออกงานแบบนี้ไม่ได้ให้ใช้กำลังนะคะ แต่พี่แบร์บอกว่ายังไงก็ต้องโชว์สเต็ปแบบนี้ละค่ะ นิ้วไม่ได้มือไม่คล่องก็หมุนตัวไปค่ะ ออกแรงได้เฉพาะช่วงล่างแบบนี้ใส่เต็มไม่ให้แฟนๆผิดหวังที่มารอกันหน้างานนะคะ เจอสื่อครั้งแรกเจ้าตัวก็อัปเดตอาการตอนนี้บวมลดน้อยลง แต่ยังมีเจ็บบ้างบางจังหวะค่ะ ก็มีไปทำกายภาพบำบัดทุกวันนะคะ แล้วมือข้างขวายังต้องใส่เฝือกไปจนถึงเดือนสิงหาคมด้วย การใช้ชีวิตลำบากแค่ไหนพี่แบร์บอกว่ามันปรับเปลี่ยนกันได้อยู่นะแต่ว่ามันลำบากก็ช่วงอาบน้ำนะคะ ช่วงอาบน้ำพูดแบบนี้สาวๆใจสั่นเลย
อืม
อยากจะดูแล
คุณด้วย
ดิฉันอาบตัวเองก็เหนื่อยพอแล้วนะคะ หมอสั่งว่าห้ามโดนน้ำเด็ดขาดค่ะ คือตอนนี้อาการตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งหนึ่งที่หนุ่มแบรี่อยากจะพูดผ่านสื่อก็คือขอโทษจริงๆ คนที่ซื้อบัตรละครเวทีฟ้าจรดทราย The Musical ไปแต่ว่าไม่ได้มาดู เพราะว่าดันมาเกิดอุบัติเหตุขึ้นก่อนอ่ะคุณณเดชน์เขาอยากจะขอโทษอะไรในฐานะพี่ชาลีบ้างไปฟังกันค่ะ
ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะคุณผู้ชมนะครับผมที่อย่างหนึ่งก็คือ เสียทรัพย์สินนะฮะแล้วก็เสียความรู้สึกอะไรในการที่ตั้งใจว่าจะมาดูในรอบที่ได้วางแผนไปแล้วครับผมแต่ก็ ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทางรัชดาลัยที่ได้จัดการ เคลียร์ทุกอย่างออกมาให้กับแฟนๆของรัชดาลัยเองหรือว่าแฟนๆของฟ้าจรดทรายเอง ได้กลับมาชมภายในเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับผมก็ ผมมั่นใจว่าตุลาคมนี้นะครับผมตั้งแต่วันที่ 26 เป็นต้นไปเนี่ยตัวผมเองแล้วก็ทีมงานทุกคนจะตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุด
นั่นแหละค่ะ อย่างที่บอกไปการรักษาต้องใช้เวลาถึง 3 เดือนนะคะ หลายคนสงสัยว่าแบบนี้ร่างกายพี่แบร์จะไหวหรือเปล่า รวมถึงเนื้อเพลงการแสดงต่างๆ ก็น่าจะต้องทวนกันใหม่อีกทีหนึ่งเจ้าตัวบอกว่าในเดือนกันยายนก่อนเริ่มเปิดการแสดงนะคะ 1 เดือน ทีมงานนักแสดงเขาจะกลับมารวมตัวกันซ้อมกันใหม่อีกเลยค่ะ โดยหนุ่มแบร์เนี่ยจะเริ่มจากการร้องเพลงต่างๆที่ใช้ในเพลง เพื่อเป็นการวอร์มเส้นเสียงให้มันเข้าที่เข้าทางซะก่อนค่ะ
เดือน 9นะฮะเดือนกันยานะครับผมก็จะเริ่มกลับไป ซ้อม แต่ว่าในส่วนของการซ้อมเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการที่เริ่ม ร้องเพลงก่อนนะครับผมเข้าบทเข้าอะไรก่อนแต่ว่าในส่วนของ action เนี่ยก็คือเดี๋ยวจะต้องรอคุณหมอเป็นคน assign ว่าโอเคสามารถที่จะทำได้เต็มที่ 100% แล้วอะไรเงี้ยครับ
ที่ต้องระวังในช่วงนี้ก็คือมือข้างขวานะคะ ยังออกแรงไม่ได้นะคุณผู้ชม แม้แต่การออกกำลังกายซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันของพี่หนุ่มแบร์เขาเนี่ยทำให้ตอนนี้นะคะ ก็งดไปก่อน คุณหมอบอกยังไงต้องทำอย่างนั้นเลย ก็ประคับประคองให้แผลหายดีวันดีคืนนะคะ เพื่อกลับมาแสดงฟ้าจรดทรายในเดือนตุลาคม เพราะว่าการแสดงเกือบครึ่งเจ้าตัวต้องใช้มือขวาถือดาบค่ะฟาดฟันนะในฉากแอคชั่นซึ่งเจ้าตัวบอกจำเป็นมากๆ ก็พยายาม save สุขภาพตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ